อ่ะมา เดี๋ยวเราอ่ะ
พี่ตั้ม
ครับ
ขอร้องขอร้องอย่าพีจีพี่ตั้ม
ขอร้อง ขอร้องได้พี่ใจดีอยู่แล้ว
ขอร้อง ขอร้อง
ผมเชื่อมั่นยง
เอสจีไป
ยัดยัดเงินได้ไหมพี่
เอสจี
พีจีผมมีพีจีผมมีตัวเดียวไม่ไม่เอากาดอะไม่เอากาดอะ
ไป
พีจี
มีโอกาสนะ
พีจีพีจีพีพีจี
โอเค เออ
ยัดยัดเงินได้ไหมพี่
พี่พี่ขอซีพี่พี่ขอซีขอซี
ขอซีอ่ะอ่ะเดี๋ยวเอาข้างบนก่อนเอาทีมสุ่มให้ทีมต้นน้ำกับเศรษฐพงศ์แล้วก็วีมากิตึงๆนะเดี๋ยวพี่สุ่มแบบตึงๆให้เลยอ่ะสุ่มตึงๆให้เลยนะ
มามา ตึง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 พอยกาดเป็นหนึ่งดอก
เอานะพร้อมนะ ห้าเฮ้ยออกบ่อยจังวะ
กาดไป
มาฮะ
ห้านี่อะไรวะลืม
อย่าเอทีนะ
เฮ้ย
ห้านี่อะไร อ่ะ
เอส เอฟ เอส เอฟ ห้า เอส เอฟ นี่
จี
เฮ้ย
ใช่ไหม
จี
ได้อยู่
เอส เอฟ ห้า small forward อ่ะได้ เอส เอฟ นะครับข้างบน
โอเค
โอ
โอเค้
ได้ได้ตัวตึงอีกแล้วอ่ะ
เอ้ยดีใจกันอีกแล้วเหมือนทีมเมื่อกี้เลยวะ
ทำไมผมทำไมเขาได้ตัวตึงอ่ะเขาได้ตึงอ่ะ
เมื่อกี้เขาก็ดีใจอย่างเงี้ยได้ เอส เอฟ แล้วก็แพ้ไปอ่ะทีมเรามีความ
อีกที
โอ้โห
เห็นว่าไง small forward นี่คือสุดจัดในบรรดา
นึงอะไรอะ
อันนั้นทีมนั้นไงพี่
รุ่นแล้วป่ะ
ใช่
แล้วทีมกัน
อ๋อ
ผมผมขึ้นเอสจีมาผมแบบเออตายแล้ว
ไม่เกี่ยวกัน
เอออ่ะมาทีมที่สองเขาได้อะไร ทีมที่สองเขาได้อะไรนะ
เซนเตอร์ไปเซนเตอร์
ขออะไรก็ได้
เซนเตอร์เหรอ
เซนเตอร์อย่าอย่าเซนเตอร์นะ
สี่ สี่นี่อะไรวะพี่ลืม
สี่
อะไรนะ
power forward
power เหรอใช่
โอ้
สี่สี่สี่พี่เขียนว่าอะไรอ่ะ
ไหม อยู่ไหนวะพี่หาอ๋อ
power พี่
power power เฮ้ย
เฮ้ย
small forward เจอ power forward
เรียบร้อย
power ก็ตึงเฮ้ย power มีทั้งเซนเตอร์มีทั้งตัวทำแต้มเลยนะ
ก็นั่นน่ะดิ
เรียบร้อย
พี่ว่า power นี่น่าจะสุดจัดปะวะ
ใช่ซาซากุซากุเป็น
แตก
power แล้วก็โอเออไอ้นี่อ่าอะไรวะฟุกุดะเป็น power
กูแตก
เออแต่ small จริงๆ small พี่ว่าลูกเล่นมันเยอะกว่านะ
แตก แตก
ใช่เจาะ
อ่ะเซตแผนกันให้ดี ต้นต้นน้ำเศรษฐพงศ์วีมากิตึงๆได้ small นะครับวีต้ากล้องคุงเซนเซเนี่ยได้ power forward นะ โอเคนะ small forward ปะทะ power forward นะครับผม ศึกชิงเจ้ายุทธภพรอบนี้ใครจะชนะ small forward first pick เป็นลูคว่าสองไปนะครับผมวีต้าว่ายังไง วีต้าอ่ะเซนเซ first pick ฟุกุดะไปนะครับผมทีมเขากล้องคุงเลือกอะไรดี กล้องคุง กล้องคุงเลือกไม่ถูกเลยซาคูเรงงิอ่ะแล้ววีต้าจะเล่นอะไรแล้วกล้องคุงหยิบซากุไปแล้วนะ power จะเหลือเทสึยะใช่ปะ คิโยตะ ลุคว่าคิโยตะโคงูเระ แล้วไม่มีใครมายืนเซนเตอร์เหรอฮาเซเออเอาฮาเซมายืนเซนเตอร์ได้จัดไปเออโอเคเลือกตัวฉลาด ใช้ได้ power เออมูโตะก็ power เฮ้ยมูโตะเจ๋งจริงอะ จริงๆทีมเขามูโตะมาจ่ายบอลเจ๋งเลยนะเอา อี เค อ๋อโอเคก็ดี อี เค มัน rebound ได้ด้วยนะแล้วก็ปิดลบกูรุนแรง ฝั่งนี้มันต้องยิงไงกับ dunk เอามูโตะก็ดีมูโตะก็ดีพี่ว่า power ค่อนข้างยืดหยุ่นเลยอะมีตัวเปรียบเสมือน พี จี เลยนะมูโตะแล้วก็มีเซนเตอร์เปรียบเอ่อ power เนี่ยมันเปรียบเสมือนเซนเตอร์นะซากุแล้วก็ฟุกุดะมันตัวทำแต้มอยู่แล้วนะอันนี้คือค่อนข้าง ครบครบเซตอะ power นะใครสุ่มได้ power ค่อนข้างจะเล่นง่ายนะแต่ไม่ได้แปลว่าชนะนะครับเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู small forward ของเรานะครับมีลูคว่าสองนะแล้วก็คิโยตะแล้วก็ฮาเซนะครับผมเกมรับดุๆเลยอ่ะจัดไปดุทั้งสองทีมเกมรับ หวัดดีครับณัฐพัฒน์ถ้าพี่ไม่ได้หวัดดีใครพี่ขออภัยนะวันนี้นะ ไม่เล่นโบสามไม่เล่นโบสามครับเพราะว่าพี่ไม่มีเวลานะเล่นเอ่อแพ้ตกรอบไปนะจะได้แชมป์ไวๆหน่อย เฮ้ยเรา dunk หรือเปล่า layup นะครับโดนตบไปดิสมอลรุ่นนี้เข้มกว่ารุ่นที่แล้วอ่ะรุ่นที่แล้วไม่ตบเลยนะรุ่นนี้เอาจัดอ่ะแล้วยังไงสับสองไปเออแล้วพาวเวอร์ตบสมอลไม่ได้อะครับยังไงล่ะลูกว่าสับสองเปิดไปก่อนสองแต้มนะครับผมต้นน้ำทำดีมาก
なめんなよ。
ต้นน้ำเล่นให้เฟิร์สมาดูหน่อยว่าลูกว่าสองเล่นกันยังไง โมโตะว่ายังไงโมโตะม้วนไปหนึ่งจังหวะนะครับแล้วยังไง ฟุกุดะจ่ายคืนโมโตะม้วนไปอีกหนึ่งจังหวะแล้วก็จ่ายฟุกุดะม้วนนี่แข่งกันม้วนเหรอใครม้วนท่าสวยเอาไปยี่สิบคะแนนเต็มแล้วฟุกุดะม้วนจังหวะนี้ลิงตบเสียหลักไปนะครับโอ้โหสมอรุ่นนี้แจ่มว่ะรุ่นนี้ตบอย่างเข้มเลยนะครับผมข้างนู้นเขายังทำแต้มไม่ได้เลยนะโดนตบขนาดนี้นะฮาเซตายลูกเขาว่าลูกว่าแสกหน้าไม่ได้แต้ม
まぐれがあるか。
rebound ฟาซากุ rebound ได้ปาบอลอัดหัวเพื่อนไปหนึ่งดอก เก็บบอลคืนมายังไงแล้วฟุกุดะม้วนไปจังหวะนี้รบกวนลงหรือเปล่าลงสับสองเท่าจัดไป พาวเวอร์น่าจะสบายสุดแต่ที่เห็นนี่คือยังไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะแต้มสองเท่าอยู่นะครับผมสมอว่ายังไงครับลูกพี่สมอแล้วอืมจ้วงไปเด้
絶対勝つんだ。
layup แสกหน้า สี่ต่อสองนะครับผมซากุบวกมือเชียร์ไปนะเมื่อกี้ไม่งั้นไม่ลงนะ layup เนี่ยแล้วม้วนไปอีกแล้วนะครับแล้ว layup แข่งกันไปเด้ฟุกุดะบอกเอาฉันก็เลได้
もっと褒めてくれ。
สี่เท่า ว่ายังไง สักหน่อยต้นน้ำโชว์สเต็ปเทพให้เฟิร์สมาดูสักหน่อยดิ
決めてやる。
นี่ยังไงล่ะก๊อปไปเด้แล้วไม่ลงเลยเฮ้ยเคียวตะ
まぐれがあるか。
rebound มาได้นะครับผมซากุเสียหลักในจังหวะนี้ dunk อัดหน้าไปอ่ะผ่านตลอดว่ะข้างนู้นไม่บล็อกกันเลยเว้ยเอาหน่อยเว้ย power ตบหน่อยเว้ย เป็นถึง power ทั้งทีแล้วจังหวะสองแล้วยังไงใครสนลูกเขาว่าใส่เสียหลักไปเด็กกระโดดแทงเข่าล่วงไปเลยนะครับจังหวะนี้ไม่ได้ตบบอลเลยนะ
決めてやる。
แล้วเลี้ยงไปลูกเขาว่า dunk อัดหน้าอีกรอบหนึ่งผ่านตลอดฮัลโหลใต้แป้นมีคนหรือเปล่าแปดต่อสี่แล้วนะครับยังไงใครบอก power สบายตอนนี้ไม่ค่อยสบายแล้วแล้วอืลงหรือเปล่ารบกวนไม่ลงแล้วซากุ rebound อย่างเอาอะ จัดไปกล้องคุงบอกแล้วยังไงล่ะผมสุดยอด Slam Dunk อะครับต้องรีแล้วล่ะจังหวะนี้แบกเพื่อนหน่อยว่ากล้องแปดต่อหกนะครับจังหวะนี้
いい感じ。
เออสมอลมันต้องแบบนี้ตบเข้มเข้มไป วันนี้กิจกรรมเหรอครับวันนี้เป็นทัวร์นาเมนต์นะครับศึกชิงเจ้ายุทธภพนะครับที่หนึ่งหกร้อยที่สองสามร้อยรางวัลเอ็ม
王者階段をなめんな。あの野郎。まぐれがあるか。
วี พี
なめんなよ。
เอ่อได้ตั๋วรายเดือนแล้วก็รางวัลอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะขวัญใจผู้ชมอีกสามรางวัลนะครับได้ ได้อะไรสักอย่างว่าจำไม่ได้แล้วเออสปอนเซอร์คือ Warning นะครับผม รายการเรามีสปอนเซอร์ทั้งหมดสามคนนะครับจะมี Warning มี V มหาศาลนะครับก็คือพี่มหาศาลของเรานะครับแล้วก็จะมีวิมลนะครับจะเป็นนักเลงทางการแพทย์ของเรานะจะเป็นวิมลนะครับผม
なめんなよ。
จะเป็นสปอนเซอร์ให้นะครับแล้วก็เงินรางวัลจากพี่ด้วยนะครับทุ่มท้นไปนี่คือรายการย่อยเล็กๆแข่งกันขำๆนะครับผมเดี๋ยวรอรายการใหญ่นะไม่แน่ใจว่าสปอนเซอร์หมดตัวกันหรือยัง แล้วสับสองไปจังหวะนี้แล้วตบเสียหลักไปดิครับอะไรแล้วมาสับส่งสับสองอะไร กล้าดูถูกสมอเหรอแล้วโอ้โหยิงแสกหน้าลงหรือเปล่าไม่ลงนะครับแล้วเอ้าสมอ
決めてやる。
rebound ได้ใครบอก power สบายวะเนี่ยตอนนี้พี่เห็น power แบบเหงื่อแตกท่วมตัวแล้ว dunk อัดหน้า
絶対勝つんだ。
dunk ผ่านตลอด <laughs> dunk หนึ่งผ่านตลอดฮัลโหล ฮัลโหลเอาหน่อยเอาหน่อย power แล้วม้วนไปจังหวะนี้ว่ายังไงฟุกุดะเลอัดหน้าไปสวยครับสิบสี่ต่อสิบ เคียวตาว่ายังไงส่งลูกว่าลูกว่าแยกสองรอบแล้วก็โอ้หลอกส่งสวยมากๆครับแต่ว่าตกใจ
まぐれがあるか。
<laughs> ตกใจได้บอลมาโลกเฉยแต่ไม่กล้ายิงนะเพราะว่าเพื่อนๆเล่นกันดีนะครับแล้วโดนตบเออ power มันต้องแบบนี้ดิวะแล้วยังไงเพื่อนเก็บบอลมาได้ยิงโล่งเฉยเฮ้ย โคตรเอาอะ <laughs> โคตรเอาอะอ่ะเฟิร์สดูต้นน้ำเล่นไว้โคตรเอาอะลูกว่ามันต้องแบบนี้
俺たち海南は
ulti มาเฮ้ย
とはレベルが違うのさ。
ตบมือสุดยอดนะครับผม
決めてやる。
เอ็ม วี พี ไปเลยดีกว่าต้นน้ำดูดิ
なめんなよ。
โคตรเทพอะตบรัวๆเลยนะลูกว่าบล็อกได้รัวๆเลยนะครับตบยัน ulti ของจริงว่ะไอ้คู่นี้มันน่าจัดไปเจอคู่ เอส จี ทีมเมื่อกี้เลยวะตบกันยับยับเลยนะครับผมโอ้โหอย่างเอาเลยอะ เคียวตะว่ายังไงจ่ายฮาเซเออฮาเซบอกขอสักดอกวะ
決めてやる。一つ 教えておく。
chip in dunk อีกอะ เฮ้ย
バスケットは算数じゃない。
โคตรแบกอะต้นน้ำเอาจัดว่ะวันนี้ top form จัดเลยว่ะโอ้โห แล้วยังไงฟุกุดะหลอกไปเลยเลก็โดนฮาเซเลยครับกล้าดูถูกนักรบ small forward อย่างนั้นเหรอแล้ว power อ้าวโล่งไม่ลง <laughs> ตอนนี้ power มือสั่นไปหมดแล้วนะครับโดน small forward ตบเสียหลักกันรัวๆแล้วจังหวะนี้รอดูเชิงนะครับแล้วก็ไม่ลงหรือเปล่าซากุ
まぐれがあるか。
rebound ปาบอลอัดเพื่อนอีกรอบกระตุ้นเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยกระตุ้นด้วยการปาบอลอัดเพื่อนนะครับ แล้วจัดไปฟุกุดะอืต้องลงแล้วอะ ยี่สิบต่อสิบสี่เหลือสี่สิบเก้าวินาทีไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมต้องการทั้งหมดสาม
もっと褒めてくれ。
สามรอบเลยนะถึงจะขึ้นแซงได้นะ อ่ะแล้วกระตุกไปนึกว่าโดน
バスケバスケ。
steal แต่ไม่โดนนะมูโตะมัน steal ดีนะแล้ว layup ลงอีกแล้วอะ
絶対勝つんだ。
เฮ้ยไม่มีใครตบเขาได้ไม่มีใครหยุดเขาได้นะครับจังหวะนี้ต้นน้ำระเบิดพลังว่ะ ต้นน้ำร่างทองอย่างเอา
勝負してやるよ。
แล้ว ulti ฟุกุดะอย่าบอกนะอือนึกว่าโดนอีกหรอ
もっと褒めてくれ。
ถ้าโดนอีกนี่คือ เอ็ม วี พี ไปเลยนะ ยี่สิบสองต่อสิบหกเหลือสามสิบเจ็ดวินาทีถ้าไม่ค่อยดีแล้วโล่งด้วยปิดไม่อยู่ด้วยว่ะเกมรับก็มา rebound ก็ได้นะครับผมทำแต้มก็ดีอือสุดจัดว่ะ ยังไงมูโตะนายพวกนายเป็น power แล้ว dunk ไปก็โดนอีก dunk อะไรล่ะฮัลโหล มาดงมา dunk อะไรล่ะครับใต้แป้นอย่าเข้ามา ดุเหลือเกินเออมูโตะดีมากวีต้าบอกถ้าโล่งลูกนี้ไม่ลงผมลบเกมทิ้งครับพี่ ยี่สิบสี่ต่อสิบแปด ว่าไงลูกเขาว่าการันตีสามแต้มหรือเปล่าจ้องจะการันตีสามแต้มนะครับแต่เพื่อนไม่ยอมแล้ว ulti ไปแบบนี้การันตีชัยชนะไปเลยแล้วกันอ่ะใครบอก power สบายวันเนี้ยดูสมออย่างตึงเลยคะแนนชนะแบบท่วมท้นเป็นเอกฉันท์เลยนะครับไม่ได้สูสีแบบนี้คือแบบชนะขาดอ่ะโอ้โหอย่างเอาเลยว่ะ
まぐれがあるか。一つ教えていく。バスケットは算数じゃない。
ต้นน้ำสุดจัดจริงว่ะ
絶対勝つんだ。
ยี่สิบแปดต่อสิบแปดนะครับ power ใครบอกสบายอะดูไว้นะครับบอกแล้วไอ้ที่เราคิดกันอ่ะกับความเป็นจริงมันคนละอย่างแล้วนึกว่าโดนอีกลูกนึง เอาไม่อยู่จริงๆนะ small รุ่นนี้โหดจัดว่ะ โอ้โห แล้ว dunk จะหนึ่งผ่านตลอดได้ยังไง ต้องโดนตบบ้างแหละ นายจะหล่อเกินไปแล้ว ใครได้ C คือสวย อ่ะ ไม่มีใครรู้หรอกจริง C มันอาจจะเทพก็ได้นะ เออ ตอนนี้ C มันไม่ไม่ได้แบบเดินช้าเป็นเต่านะ C มันมีอาคังิสองอย่างเงี้ย มันมีโอดะอย่างเงี้ย มันมีเอ่ออะไรวะ <laughs> อะไรวะไอซีพิวๆอะรันโกอย่างเงี้ย มันไม่ธรรมดาแล้วนะเซนเตอร์มันไม่ได้เดินช้าอะไรขนาดนั้น power มันตบอ่อน ก็ตอนก่อนเล่นอ่ะพี่บอกแล้วสุ่มมา power เฮ้ ดีใจมากเลยได้ power แตก แมตช์ก่อนหน้านี้นะครับผม small สุ่มมาโหดีใจมากเลยทีมผมได้ small อีกทีมหนึ่งได้ เอส จี ขนมสรุป เอส จี ชนะไอทีมนี้ก็เหมือนกัน power เฮแล้วครับผม small บอกโหเซ็งเลยทีมเขาได้ power small ชนะ บอกแล้วเกมมันอยู่ที่ทีมเวิร์กนะครับผมตัวละครไม่เกี่ยวเลยนะทีมเวิร์กต้องมาปะวะ อันนี้คือครบเซตเลยนะ แต่พี่จะบอกให้อย่างหนึ่งทุกคนเนี่ยที่เล่นเนี่ยบางคนเขาอาจจะเล่นไม่เข้าฟอร์มเขาเพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันเป็นการสุ่มทีมกันมาเล่นแล้วก็สุ่มตำแหน่งให้เล่นแบบนี้นะครับ มันก็เลยไม่รู้ว่าเราต้องเล่นอะไร มันเกิดการเซอร์ไพรส์ขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็จะแก้เกมไม่ทัน คือเขาเล่นเก่งบางคนเล่นเก่งเลยในเนี้ย คือบางคนเล่นเก่งเลยนะ แต่พอเจอกติกาแบบนี้นะครับ มันเล่นไม่ออกนะ มันแบบเกร็งนะครับผมอะไรก็เกร็งไปหมดนะ รายการแข่งด้วยนะครับ แล้วก็เก่งด้วยนะ โอเคนะ ใครอยากได้บรรยากาศแบบนี้ตื่นเต้นแบบนี้นะครับผม ช่องเดียวทำลายล้าง Channel นะครับ ทัวร์นาเมนต์ที่กติกาไม่เหมือนใครนะครับ จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงล้วนๆนะ ไม่ว่าจะแพ้จะชนะคุณได้ space ได้พื้นที่คุยกับเพื่อนแน่นอน โอเคนะ อ่ะ ทีมต่อไป